สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องยกยอด เจ้าเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองกับบุษราคัมด่างเหลืองพีชกระถางนี้แล้วนะคะ ถามว่าถ้าเราจะยกยอดเนี่ยเราจะดูจากตรงไหนว่าเขาถึงเวลาที่เราจะต้องยกยอดแล้ว ก็คือดูจากลำต้นเขาเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือลำต้นเขาได้แบบ เอียงจนต่ำลงนอนกับ วัสดุปลูกแบบนี้นะคะเพื่อน ก็คือแล้วเขาก็จะกระดกหัวขึ้นแบบนี้ ก็คือ <laughs> ถึงเวลาที่เขาทิ้งใบเยอะๆแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้เขาทิ้งใบไปได้ ค่อนข้างเยอะอะค่ะเพื่อนๆเหลืออยู่แค่เนี้ยจากฟอร์มสวยๆเหลืออยู่แค่ไม่กี่ใบนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เขาจะทิ้งใบเขาจะไหม้ไปแบบนี้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำการยกยอดนะคะเพื่อนๆ การยกยอดบุษราคัมของเราจะไม่อบนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราเคยอบแล้ว อากาศบางทีอากาศเขามันไม่ได้ค่ะมันร้อนก็เลยจะทำให้เขาเน่า เราจะทำการยกยอดแล้วก็ เอามา ใส่ วัสดุทำที่เป็นมะพร้าวสับนะแช่น้ำแล้วนะคะเพื่อนเป็นแบบนี้ ของเราเราทำเราไม่ต้องอบเลยนะคะสักตัวเลยนะคะเพื่อนจะให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างจะเสน่ห์จันดำด่างชมพูนะคะเพื่อนเรายกยอดแล้วเราก็ไปอบพออบแล้วยอดเขาเน่าหมดเลยค่ะเพื่อนยอดใหม่ที่เขาออกมาเน่าหมดเลยเราก็จะต้องรื้อค่ะเพื่อนๆรื้อแล้วก็เอามาใส่ มะพร้าวสับใส่กระถางเล็กๆแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะเพื่อนแล้วก็อยู่ในร่ม ก็คืออากาศหลังร้านเราจะร่มรื่นมากเย็นสบายค่ะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องอบก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าเราได้อากาศแบบนี้ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์หน้านะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์หน้าที่เรายกยอดออกมาเลยนะคะเพื่อนแล้วเราก็มีอันนี้ไม่มีรากเลยด้วย แต่ตอนนี้รากเขาเริ่ม มาแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยอาการเขาจะเป็นแบบนี้ถ้ารากเขาเริ่มมาก็ สีใบเขาก็จะสดชื่นแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ดำบ้านเราธรรมดานะคะเพื่อนไม่ด่างนะคะ อันนี้เราก็ยกยอดมาเหมือนกันตอนนี้รากเขาแบบเริ่มเดินแล้วค่ะเริ่มโดยที่เราไม่ต้องอบเลยค่ะเพื่อนถ้าอากาศเราได้นะคะเพื่อนถ้าอากาศเราร่มรื่นเย็นสบายเราก็ใช้แค่มะพร้าวสับ แล้วก็ ใส่กระถางรองน้ำไว้แบบนี้เขาก็รอดแล้วค่ะเพื่อน ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนยกยอดมาเหมือนกันค่ะเพื่อนเป็นไม้ยกยอด ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสอบถามได้นะคะไม่แพงค่ะ กระถางละ200รวมส่งนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันเงินนะคะเพื่อนๆเรากลัวมากเลยตอนที่เรายกยอดเสน่ห์จันเงินก็คืออยู่ดีๆต้นเขาก็เน่าอะค่ะเพื่อนๆเพราะถึงเวลายกยอดแต่เราไม่ยกยอดเขาก็จะเน่าไปเองแต่ทีนี้เราก็เลยรีบยกยอดแล้วก็ ตอนที่เรายกมาเนี่ยคือเขาก็ไม่มีรากเลยนะคะเพื่อนๆรากติด โคนอย่างเงี้ยก็ไม่มีเลยค่ะเพื่อนพอเรามาทำใส่มะพร้าวสับ เนี่ยเขาเริ่มมีรากค่ะเพื่อนๆรากเขาออกมาแล้วเขาก็สีใบเขาก็จะสดชื่นแบบนี้นะคะเพื่อนเราใช้ถาดรองแบบนี้นะคะเพื่อน อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันดำชมพูที่ผ่าชิ้นตา แล้วก็อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันแดงเหมือนกันค่ะเพื่อน ยกยอดมาอันนี้ก็เป็นเสน่ห์จันหอมอันนี้ไม่ได้ยกยอดค่ะเพื่อนแค่ เติมมะพร้าวสับใหม่ เขาก็มีความสดชื่นดีมาก อันนี้คือเสน่ห์จันเงินที่เรายกยอด กิ่งใหญ่ของเขาออกไปเมื่อกี้อันนี้คือหน่อเขานะคะ เสน่ห์จันเงิน อันนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันขาวค่ะ ตอนนี้250 บาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจทักมาได้นะคะเสน่ห์จันขาว อันนี้อะไรกัดเนาะวายหนอนกินนะ แค่คืนเดียวเท่านั้นนะหนอนกินเนี่ยค่ะ เรื่องเลย แต่หนอนหล่นไปไหนแล้วอะ ก็คือ อ๋ออยู่นี่เอง คือมีความแบบกลัวหนอนนะคะ <laughs> อันนี้คือหนอนกินค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วเสน่ห์จันทร์เนี่ยหนอนเขาไม่ค่อยกินนะคะเพื่อนเขาเพิ่งกินไปเมื่อคืนมั้งเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ยกยอด บุษราคัมกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นบุษราคัม ด่างเหลืองนะคะ เดี๋ยวขยับเก้าอี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเรายกยอดเนี่ยก็คือ เราจะต้อง ให้รากเขาติดมา เราจะยกยอดช่วงที่มีรากนะคะเพื่อน ตัวนี้ อันนี้คือเราต้องเอาใบออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะผ่าชิ้นตายกยอดแล้วก็ผ่าชิ้นตาเลย แต่ถ้าบางคนคือยกยอดแล้วไม่ผ่าชิ้นตาก็ไม่จำเป็นต้องเอาใบออกหมดนะคะถ้ายกยอดแล้วก็คือจะให้จะทิ้งไว้เฉพาะส่วนนี้ก็คือให้เขาออกหน่อออกมาเองก็คือต้องการไม้หน่อ ถ้าเราต้องการไม้หน่อเราก็ไม่ต้องผ่าชิ้นตานะคะเพื่อนๆหรือแต่ว่าถ้าเราเอาไม้หน่อเนี่ยเราจะได้จำนวนหน่อที่น้อยแต่ถ้าเราผ่าชิ้นตาเราก็จะได้จำนวนหน่อตามตาเขาเลยค่ะเราก็จะได้จำนวนเยอะ ผ่าชิ้นตาส่วนมากเราต้องการจำนวนเยอะอะค่ะ ของเราก็ต้องการจำนวนเยอะเพราะว่า เรามีต้นแม่พันธุ์อย่างละต้นเองนะคะ ด่างเหลืองกับด่างเหลืองพีชแต่ด่างเหลืองน่าจะมีอยู่ประมาณ3ต้น กับรวมกับต้นนี้ด้วยนะคะ แต่ด่างเหลืองพีชเรามีแค่ต้นเดียวก็คือ ต้นนี้นะคะ เราก็เลยต้องการจำนวนก็เลยต้องยกยอดแล้วก็ผ่าชิ้นตาด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะคะเพื่อน ไม่ใช่ผ่าเดี๋ยวยกยอดให้ดูก่อน แต่ถ้าผ่าชิ้นตานี่ เดี๋ยวเรา อันนี้เราจะ เอาส่วนที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราจะหันตะกร้าให้ส่วนที่เราถนัด เราจะใช้ส่วนนี้นะคะ เพื่อนที่ด้านล่างก็มีรากอยู่นะคะ ให้เรายกยอดให้รากเขาติดมาด้วย เนี่ยอย่างนี้นะคะเพื่อน เราก็ไม่จำเป็นต้องอบนะคะ เพื่อนเราก็เอาไปทำในมะพร้าวสับได้เลยนะคะเพื่อน รากเขาจะอยู่ประมาณนี้ ส่วนนี้นะคะ ส่วนที่เป็นแผลนะคะ เราจะทาปูนแดง หรือไม่ทาก็ได้แต่สำหรับเราเราไม่ทานะคะเพื่อนเพราะเราเคยทาแล้วปูนแดงจะกินเนื้อของเขาเข้าไปแล้วทำให้ส่วนที่เราทาเนี่ยคือเน่าไปถึงตรงนี้เลยนะคะเพื่อน เรามีความสงสารเขาอะค่ะเพื่อนเรากลัวเขาลามไปถึงรากอะไรเงี้ยเราก็จะทำแบบนี้เลยค่ะ โดยที่ไม่ทาอะไรเลย เพราะเราลองของเราก็คือรอดอะค่ะ แต่ถ้าเราทาปูนแดงเมื่อไหร่ไม่รอด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรอะค่ะเพื่อน แล้วนี้ถ้าเราทำการผ่าชิ้นตานะคะเพื่อนๆเราก็จะ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อน อันนี้คือเขาเริ่มมีหน่อแล้ว ถ้าเราทิ้งไว้สักพักเขาก็จะมีหน่อค่ะ แต่เราก็จะได้หน่อน้อยนิดนึง แต่ถ้าเราผ่าชิ้นตาเราก็จะได้จำนวนเยอะ อันนี้เราขอตัดภาพตอนผ่าชิ้นตานะคะ เพื่อนๆอาจจะทำให้เพื่อนๆมีความเบื่อค่ะ กว่าเราจะทำเสร็จนะคะ เพื่อนมันใช้เวลานิดนึง อันนี้เราก็จะได้ทำการผ่าชิ้นตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นบุษราคัมด่างเหลืองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทั้งหมด15ชิ้นตานะคะ เพื่อนๆ แต่ละตาหน่อเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนๆว่าเขาจะงอกหมดไหมหรือ จะมีอาการเน่าหรือ จะขึ้นมาบางทีอย่างตาอย่างนี้นะคะ เพื่อนอันนี้เป็นตาแบบ แรกๆเขาเลยนะเพื่อนๆเป็นเง่าแรกๆเลยที่เขาเป็นไม้ชิ้นตานะคะเพื่อนๆตาเขาก็จะถี่มาก บางทีถ้าเวลาตาเขาถี่มากๆเราไม่สามารถที่จะมองเห็นชิ้นตาทั้งหมดหน่อตาทั้งหมดของเขาได้นะคะเพื่อนเราก็เลยต้อง ผ่าเป็นชิ้นแบบนี้ รอเพื่อว่าตรงส่วนไหนเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นนะคะเพื่อนเราค่อยมาแยกทีหลังได้นะคะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้เป็นหน่อนะคะเพื่อนอันนี้เราก็จะฝังลงไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องกบลึกนะคะ ก็วางไว้แล้ว เขาลากออกมาเขาก็จะ มีหน่อยาวขึ้นนะคะเพื่อน ลืมไปแล้วนับถึงไหนแล้ว11 12 13 14 15ด่างเหลืองเราจะได้ทั้งหมด15ชิ้นตานะคะเพื่อนๆเวลาเราผ่าชิ้นตาเราก็ต้องโอ้โหจะดูยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้อง ค่อยๆเลาะเอาเปลือกดำๆของเขาออกเพื่อว่าเราจะได้มองเห็นหน่อตาเขานะคะเพื่อน เราจะต้องแยกให้ออกด้วยนะคะเพื่อนๆว่าอันไหนเป็นรากอันไหนเป็นหน่อตานะคะเพื่อน อันนี้ก็ตามนี้นะคะเพื่อนทีนี้เราจะมาดู วัสดุชำเพาะของเรานะเพื่อนเพาะชำของเรานะคะเพื่อน เราเคยทดลอง เป็นเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟนะคะเพื่อนๆหน่อตาของบุษราคัม เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟ <laughs> คือเน่าอะค่ะเพื่อนๆหน่อตาของบุษราคัมนะคะ เราก็เลยจะ เปลี่ยนมาเป็นขุยมะพร้าวกับทรายนะคะเพื่อนๆ เพื่อ เป็นการทดลองด้วยนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราใช้ขุยมะพร้าวกับทรายเพราะเราไปศึกษามา มันเหมือนกับว่าปริมาณความรอดที่เราใช้ขุยมะพร้าวกับทราย เพาะชิ้นตาจะได้ผลมากกว่า ขุยมะพร้าวอย่างเดียวหรือ เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟนะคะเพื่อนอันนั้นนะ ก็ เราก็ได้ลองเพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟก็คือรอดน้อยมากค่ะเพื่อนๆทีนี้เราจะทำการ วางให้ดูนะคะเพื่อนเราจะวางด้านที่เป็นหน่อนะคะเพื่อนๆขึ้นอย่างนี้ เราจะวางอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราจะให้ดูว่าชิ้นตาที่เราผ่าเราได้ เอาไปแช่ไว้ในน้ำตัวนี้จะมีส่วนผสมของไตรโคเดอร์มานะคะเพื่อนไตรโคเดอร์มาชนิดน้ำนะคะเพื่อนให้ผสมลงไปครึ่งฝา หรือว่าจะเป็นฝาหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆเวลาเราผ่าชิ้นตาเสร็จเราก็ให้เอา ชิ้นตามาแช่ไว้อย่างนี้นะคะที่อันนี้จะเป็นชิ้นตาของบุษราคัมด่างเหลืองพีชนะคะเพื่อน บุษราคัมด่างเหลืองพีชทั้งหมดจะได้ทั้งหมด18ชิ้นตานะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการ วางชิ้นตาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เราก็จะวางเรียงไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อน โดยที่เราไม่ต้องใช้อะไรกบเลยนะคะเพื่อนๆวางเรียงแบบนี้เลย ถ้าเขารอดเขาก็จะมีรากมีหน่อของเขาขึ้นมาเองเลยนะคะเพื่อนแต่ถ้าเขาไม่รอดเขาก็จะเน่าไปเลย เนี่ยเราชิ้นตาเราก็จะวางไว้แบบนี้ อันนี้ก็จะมีความนุ่มนะคะเพื่อนๆเพราะเราใช้ขุยมะพร้าวผสมกับทราย เราจะไม่ใช้ทรายล้วนเพราะว่าจะทำให้พื้นแข็ง แล้วก็เราก็จะไม่ใช้ขุยมะพร้าวล้วนเพราะว่าจะทำให้อมน้ำเยอะเกินไปนะคะเพื่อน เราใช้ขุยมะพร้าวที่เราได้บีบเอาน้ำออกแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทรายชื้นๆที่เราได้ทำการล้างทรายนะคะเพื่อนแล้วเราก็เอาน้ำออกน้ำหนึ่ง ล้างทรายให้สะอาดนะคะเพื่อนแล้วก็ขุยมะพร้าวก็ได้ผ่านการแช่น้ำแล้วประมาณ 1-3 คืนเพื่อให้เอาน้ำฝาดออกเช่นกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ทั้งหมด15ชิ้นตานะคะเพื่อนๆเป็น บุษราคัมด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้พอเราวางเรียงเสร็จแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนเราก็จะใช้ ป้ายแบบนี้นะคะเพื่อนเพื่อปักลงไปตรงจุดที่เราวางนะคะเพื่อนเพื่อที่จะให้ได้ดูว่าตรงนี้เป็นให้เราจำได้นะคะเพื่อนว่าตรงนี้เป็นชิ้นตาของบุษราคัมด่างเหลืองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูบุษราคัมด่างเหลืองพีชกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้ ส่วนมีดที่ใช้ในการผ่านะคะเพื่อนเพื่อนใช้ถนัดอันไหนเพื่อนๆก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะแต่เราถนัดมีดทำกับข้าวเราก็จะใช้มีดทำกับข้าวผ่านะคะเพื่อนเพื่อที่ว่า เขาจะมีความคมแล้วก็ปลายแหลมของเขาเนี่ยจะสามารถใช้แบบเขี่ยไอ้อะไรนะเปลือก นอกๆดำๆของเขาออกได้สะดวกค่ะเพื่อนๆเราก็เลยใช้มีดปลายแหลมนะคะเพื่อนๆอันนี้4ละ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17หายไปไหนอันแล้วอ่ะ ก็น่าจะอยู่ในนี้แล้วค่ะเพื่อนๆพอดีน่าจะนับข้ามแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะคะเพื่อน วางในส่วนที่เราให้เราจำได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า กระบะนี้จะใหญ่นะคะเพื่อนไม้ชิ้นตาเราน้อยเราก็เลยจะเอามาเพาะรวมกันนะคะเพื่อน แต่เราจะเว้นระยะว่าตรงไหนเป็นบุษราคัมด่างเหลืองพีชตัวไหนเป็นชิ้นตาของบุษราคัมด่างเหลือง 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เวลาเรา ใส่ไว้แบบนี้เราไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะเพื่อนเพราะว่าวัสดุเพาะชำของเราชื้นแล้วนะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18ก็ด่างเหลืองพีชของเราก็จะได้ทั้งหมด18ชิ้นตานะคะเพื่อน เราก็จะใช้ บุษราคัมด่างเหลืองพีชเราก็จะปักไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อนสองแถวนี้นะคะ ให้เราจำได้ เวลาเขางอกออกมาเราก็จะได้จำได้ว่าสองแถวนี้เป็น ด่างเหลืองพีชสองแถวนี้เป็นด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ วัสดุของเรา ที่เราใช้ตะกร้าแบบนี้เป็นชั้นบนนะคะเพื่อนๆข้างล่างก็จะมีน้ำขลุกขลิกนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะปิดฝาไว้ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งนะคะเพื่อนถ้าเขาไม่เน่าเขาก็จะงอกออกมาเป็น หน่อตา ให้เราได้เห็นกันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรา จะปิดฝาเอาไว้อย่างนี้แล้ว เวลาประมาณ เราอาจจะเปิดดูสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งเปิดดูครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อนเพื่อสังเกตอาการ สีของชิ้นตาเขานะเพื่อนๆถ้าสีชิ้นตาเขาเริ่มมีความดำผิดปกตินะคะดำแล้วแบบ ไม่ใช่ดำเหมือนจะออกหน่อค่ะแต่ถ้าเขาดำจะออกหน่อก็คือเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วเขาก็จะมีหน่อโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะเพื่อนแต่ถ้าเขาดำแบบว่าไม่มีหน่อโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนั่นก็หมายถึงว่าเขาเริ่มเน่านะคะเพื่อนเราอาจจะ มีทำอะไรผิดพลาด ให้เขาเน่าอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่าชิ้นตาเขาอาจจะติดเชื้อหรืออะไรสักอย่างนะคะเพื่อน หรือเขาไม่ชอบวัสดุเพาะชำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทดลองวิธีอื่นต่อไปนะคะเพื่อนทีนี้เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนแล้วเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่ ชิ้นตาเขาโผล่ออกมางอกออกมาแล้วนะคะเพื่อนว่าเราจะได้จำนวนเท่าชิ้นตาจำนวนต้นของเขาเท่าชิ้นตาที่เราได้ผ่าเอาไว้ไหมนะคะเพื่อนๆหรืออาจจะได้เยอะกว่านั้น หรืออาจจะได้น้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะ ความเป็นที่ว่าจะได้เยอะกว่านั้นก็หมายถึงว่าเรามองไม่เห็นหน่อตาเขานะคะเพื่อนก็เราก็จะผ่าเป็นชิ้นแบบนี้แต่พอเวลาตอนที่เขางอกนะคะเพื่อนเขาอาจจะงอกออกมาเป็น2ต้นก็ได้นะคะเพื่อนก็คือจะมีความลุ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ อัปเดตให้เพื่อนๆดูในอีก1เดือนข้างหน้านะคะเพื่อนว่า ชิ้นตาของเราจะงอกออกมาสมบูรณ์ไหม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีค่ะ